รวมแล้ว 4,000ได้เนาะ
เออค่ะนั่นแหละ
โอเคกลมๆนะ กินใช้อะครับทุกวันนี้กินใช้ประหยัดไหมหรือว่าเรากินเต็มที่เลยอะไร
เต็มที่วันละ200อ่ะ คุณได้
อ๋อ
6,000
ประมาณ 6,000ได้เนาะ
หรือ
ครับผม อันนี้คือค่าใช้จ่ายส่วนตัวของพี่กิ๊ก
ใช่ค่ะ
ที่ทุกวันนี้มีอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมโอเค ถ้าผมรวมค่าใช้จ่ายเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หมื่นสองหมื่นประมาณ25,000ได้ไหมฮะ
ค่ะ
รวมๆรายจ่ายของพี่กิ๊กต่อเดือนตรงเนี้ยครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมเขียนไว้ว่า รวมนะ
ค่ะ
รวมอยู่ที่25,000นะครับค่าใช้จ่าย ก็แสดงว่าค่าใช้จ่าย25,000ต่อเดือนเนี่ยผมคิดว่าพี่กิ๊กน่าจะมี รายได้อยู่ที่30,000ถึง40,000ประมาณนั้นเลยไหมครับ ประมาณนั้นไหมฮะ
ก็ไม่ ไม่แน่นอนนะคะเพราะพี่ขายออนไลน์ไง
อืม
มันไม่ได้ stable ทุกเดือนก็ประมาณ30,000
แต่ อืม อืม
ประมาณนั้น
ถือว่าพี่กิ๊กมีรายได้อยู่ที่ประมาณ30,000เลยนะครับ
ค่ะ
ก็รายได้เยอะบางเดือนก็ได้เยอะกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ถึงแล้วมั้งตรงนั้นอะ
ผมกลมๆไว้ประมาณสัก5,000น่าจะได้ไหมครับ ปกติหรือว่าเกินกว่านั้น 60,000
เกินนะคะเพราะว่าเป็นคนกินเยอะมาก กินเยอะมาก
ประมาณสัก 10,000
ใช่อ่ะ
กินเดือนละหมื่นเลยฮะ